หนุ่มหล่อเคียงข้างนิว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดง พิธีกรสายฮามากความสามารถ ที่เรียกเสียงหัวเราะจากแฟนๆ ได้เป็นจำนวนมาก สำหรับป๋อมแปมนิติ โดยเราจะพาไปส่องโพสต์ล่าสุดของเขากัน พิธีกรดัง ป๋อมแปมนิติ ผู้ที่มีหน้าตาไปเหมือนกับคนดังหลายคน รวมทั้งเหมือนดีเจเพชรจ้า โพสต์ภาพคู่นิวเคลียร์หรรษา อดีตภรรยาดีเจเพชรจ้า ขณะไปเจอกันที่งานแต่งของแอร์ภัณฑิลา พร้อมแคปชั่นสุดพีคว่า มิตรภาพที่ดีถึงแม้จะเลิกลากันไปแล้ว งานนี้ดีเจเพชรจ้าก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ขำด้วยว่า โดยกดขำรัวๆ ส่วนสาวนิวเคลียร์ก็คอมเมนต์ขำลั่นเช่นเดียวกัน รวมทั้งคนบันเทิงคอมเมนต์ติดตลกเข้ามาแซวยายเป็นจำนวนมากค่ะ